สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผม มีเหรียญ ซึ่ง ได้ มานานแล้วนะครับ ก็เลย อยากจะเอามาแนะนำ ให้ทุกท่านได้รู้จักกัน สักหน่อยนะครับ เหรียญนี้ก็คือนะครับเหรียญ รุ่น พยัคฆ์มหาลาภนะครับ ของ หลวงปู่สูนย์นะครับ จันทวัณโณนะครับ วัดป่าอิสระธรรมอำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่ง เหรียญรุ่นนี้ก็ ชื่อรุ่นพยัคฆ์มหาลาภนะครับ ก็ พุทธคุณก็จะเกี่ยวกับ โชคลาภนะครับ มหาอำนาจ มหาบารมีนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ มีการ พุทธาภิเษกนะครับ เมื่อวันเสาร์ ที่ห้านะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์ของเหรียญนี้ก็คือ จัดสร้าง เพื่อ บูรณะอุโบสถ และเจดีย์หลวงปู่ศิลานะครับ เป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่สูนย์นะครับ ที่วัดป่าอิสระธรรมนะครับ อำเภออากาศอำนวยจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งที่นั่นก็จะมีเจดีย์ ที่บรรจุ สรีระ สังขารของ หลวงปู่ศิลานะครับ อยู่ที่วัดป่าอิสระธรรม ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่สูนย์นะครับ เดี๋ยวเรา มาชมรายละเอียดของเหรียญนี้นะครับ กันสักหน่อยนะครับ เหรียญนี้ก็ จะเป็นเหรียญ ที่ รูปร่างนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เป็นด้านหน้านี้ก็จะเป็น หลวงปู่สูนย์นะครับ เป็นหลวงปู่สูนย์ นั่งขัดสมาธินะครับอยู่ ตรงกลางเหรียญนะครับ แล้วก็จะมีพญานาค มีพญานาค สองตนนะครับ ฝั่ง ซ้ายหนึ่งตน ฝั่งขวาหนึ่งตนนะครับ แล้วก็จะมีเสือ สองตัวนะครับ ซึ่งเสือตัวตัวหนึ่งนะครับอยู่ทางขวามือของผมเนี่ยนะครับ ก็จะ หลวงปู่ก็จะนั่งอยู่บนหลังเสือนะครับ ตัวทางขวานะครับ ส่วนตัวทางซ้ายนะครับ ก็นั่ง อยู่ด้านหลังนะครับหันหน้า มาทางด้านหน้าของหลวงปู่นะครับ ซึ่ง ด้านบนก็จะมีอักขระยันต์นะครับ อยู่ด้านบน สูงด้านบนสุดนะครับ ก็จะมี พระพุทธ นะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ นั่งอยู่บนสุดนะครับของเหรียญ ซึ่งเหรียญนี้ก็ ลักษณะเหรียญนะครับ ก็จะมีลายเส้น เป็นเส้นเล็กๆนี่นะครับ เป็นเส้นเล็กๆเต็มเลยนะครับ ซึ่ง เป็นเหรียญอ่า นี้ก็ เหรียญที่ผม ได้เช่ามาจาก ศิษย์ของท่านโดยตรงนะครับศิษย์สายตรง ของท่าน เช่ามาก็เลย เหรียญมีความสวยงามนะครับ แล้วก็มีพุทธคุณดีนะครับ มีพุทธคุณด้าน โชคลาภนะครับ มหาอำนาจมหาบารมี ส่วนด้านหลังนะด้านหลังก็เป็น ข้างบนก็จะเป็น เขียนว่าพยัคฆ์มหาลาภนะครับด้านบน รูปทรง ก็รูปทรงเหมือนใบโพธิ์นะครับ เหมือนรูปทรงเหมือนใบโพธิ์ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีพญานาคสองตนเหมือนกันครับ กำลังพันกันอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนก้อนเมฆนะครับเป็นก้อนเมฆ ข้างล่างก็จะเขียนว่า หลวงปู่สูนย์ จันทวัณโณ วัดป่าอิสระธรรม นะครับ จังหวัดสกลนคร สองห้าหกสี่นะครับ ซึ่งเลขนี้รหัสโค้ดก็เป็นเป็นรหัสหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดอีกฝั่งหนึ่งด้วย ซึ่ง เป็นเหรียญที่ น่าเก็บสะสมนะครับน่าสะสม ผมก็มาแนะนำ ให้ทุกท่านนะครับได้ชมกันนะครับ ซึ่ง ก็ดูสวยงามนะครับ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของท่าน เอกลักษณ์ของท่านก็คือเสือ กับพญานาคนะครับ เอกลักษณ์เหรียญของท่านส่วนมากจะมีเสือและพญานาคนะครับ ก็จะเกี่ยวกับพยัคฆ์ นะครับ แล้วก็ นาค นะครับนาคราชนะครับ นะครับซึ่ง ก็ ท่านใดก็ ลอง ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้นะครับ ใคร ชอบ อันนี้เอามาให้ท่านได้ชมกันนะครับ แล้วก็ สำหรับ เหรียญนี้นะครับผมก็มี ข้อมูลนะครับให้ทุกท่านได้ รับฟังและรับชมเหรียญกันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดี คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ